ล่าสุด ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชาติแนะ หากมีบัตรประชาชนไทย ควรจะได้เงินชดเชยเท่ากัน เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชาติ ธาดาธำรงเวช อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ให้ความเห็นถึงวิธีการเยียวยาที่เหมาะสมและรวดเร็วคือ หากมีบัตรประชาชนไทย ควรจะได้เงินชดเชยเท่ากันทุกคน หนึ่ง รัฐบาลไทยใช้เงินจำนวนมากถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท คิดเป็น สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตของชาติ จี ดี พี เพื่อแก้วิกฤตโควิด สิบเก้า โดยเป็นเงินกู้ถึง หนึ่ง ล้านล้านบาท ประชาชนไทยทุกคนจะร่วมกันเป็นหนี้เพิ่มขึ้น ซึ่งจะต้องเก็บภาษีในอนาคตมาใช้คืน สอง รัฐบาลมีเป้าหมายกู้เงินเพื่อมาชดเชยประชาชน หกแสนล้านบาท และฟื้นฟูเศรษฐกิจ สี่แสนล้านบาท สาม วิธีการช่วยเหลือของรัฐบาลมีเงื่อนไขที่ยุ่งยากมาก ชดเชยประชาชนแต่ละคนไม่เหมือนกันและไม่เท่ากัน เช่น การให้ประชาชนที่ค้าขายทำงานเอง และแรงงานที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม คนละ ห้าพัน บาทต่อเดือนเป็นเวลา สาม เดือน มีประชาชนลงทะเบียนกว่า ยี่สิบแปด ล้านคน เดิมรัฐบาลจะให้ เก้า ล้านคน แต่หลังๆมานี้รัฐบาลได้เพิ่มผู้มีสิทธิ์เป็น สิบสี่ ล้านคน แล้วก็เพิ่มเป็น สิบหก ล้านคน เนื่องจากเงื่อนไขมาก จึงเกิดความล่าช้าไม่ทันการ ในขณะที่ประชาชนไม่มีรายได้ไม่มีกิน สี่ การชดเชยแรงงานในระบบประกันสังคมก็ยิ่งยุ่งยากใหญ่ ล่าช้าและไม่เท่าเทียม ห้า การชดเชยเกษตรกรกลับชดเชยให้เป็นต่อครอบครัว ซึ่งลักหลั่นกับกรณีช่วยเหลือ หก กรณีนี้เหตุเกิดจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ทั่วโลก ประชาชนไทยทุกคนได้รับผลกระทบ รัฐบาลจึงควรชดเชยทุกคน เท่ากันทันที ไม่ยุ่งยาก ไม่ล่าช้า ไม่มีเงื่อนไขมาก การให้เงินชดเชยไม่เท่ากันไม่เป็นธรรม มีบัตรประชาชนไทย ควรจะได้เงินชดเชยเท่ากันทุกคน ล่าสุด วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เงินเข้าแน่ สถานะเดียวเท่านั้นที่เงินจะเข้า หนึ่งหมื่น บาท หลังจากที่รัฐได้เปิดมาตรการช่วยเหลือลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบ จะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ ห้าพัน บาทจำนวน สาม เดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ซึ่งล่าสุดกระทรวงการคลังได้ปิดรับเรื่องร้องเรียน ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรับเงิน ห้าพัน บาท ในวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาและจะปิดรับทบทวนสิทธิ์ในวันที่ สิบ พฤษภาคม ซึ่งในการทบทวนสิทธิ์ต้องดำเนินการผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม แม้จะเดินทางมาร้องเรียน ที่กระทรวงการคลังก็ต้องไปรอผลการพิจารณาและตรวจสอบผ่านระบบออนไลน์เท่านั้น ส่วนการรับเรื่องร้องเรียนที่กรมประชาสัมพันธ์จะให้บริการถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เท่านั้น เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา โดยก่อนหน้านี้นายธนกรวังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวถึงความคืบหน้าการจ่ายเงิน ห้าพัน บาท ที่มีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันว่า ขณะนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิเยียวยา ห้าพัน บาท จำนวน สิบสองจุดแปด ล้านคน มีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนไปแล้ว สิบเอ็ด ล้านคน และจะจ่ายให้ครบ สิบสองจุดแปด ล้านคนในสัปดาห์หน้า ทั้งนี้หากได้รับสิทธิ์รับเงินจะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด โดยในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้จะมีหนึ่งสถานะที่จะได้รับเงินเท่านั้น คือท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด ล่าสุดสถานะทบทวนสิทธิ์ผ่านเกณฑ์ได้เงินทุกคน เรียกได้ว่าจ่ายเงินใกล้จะครบแล้วสำหรับผู้ผ่านเกณฑ์ และสถานะทบทวนสิทธิ์สัปดาห์หน้านี้จะมีการโอนเงินเพิ่มอีก สองจุดสี่ ล้านคน ส่วนหนึ่งเป็นของสถานะทบทวนสิทธิ์สำหรับสถานะทบทวนสิทธิ์ผ่านเกณฑ์ กระทรวงการคลังยืนยันว่าจะจ่ายเงินเยียวยาให้ทุกคนอย่างแน่นอนขอให้สบายใจกันได้ ใครที่ยังไม่เปลี่ยนสถานะให้รอผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่ตรวจ ซึ่งกำลังลงตรวจอย่างหนักจนถึงสัปดาห์หน้า ส่วนใครที่ลงตรวจแล้วให้รอสถานะอัปเดตอีกครั้ง คาดว่าสัปดาห์หน้าจะไวขึ้น ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วัน เนื่องจากจะปิดโครงการแล้วในวันที่ สิบเจ็ด โดยจะดำเนินการตรวจสอบสถานะนี้ให้เสร็จภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ได้รับเงินทุกคนแน่นอนใครที่สถานะนี้สบายใจกันได้ ขึ้นมาหน่อยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ลงทบทวนสิทธิ์รีบไปลงกันเลย โดยสถานะที่อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ โดยกลุ่มทบทวนสิทธิ์ถ้าใครผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินไม่เกินวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถเข้าไปเช็คสถานะกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ล่าสุดคนที่ได้รับสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จคลางแจงแล้ว โอนอีกครั้ง สิบสอง พฤษภาคมนี้ หลังจากที่รัฐได้ออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า จ่ายเงินเยียวยารายละ ห้าพัน บาทจำนวน สาม เดือน โดยต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ซึ่งก็ดำเนินการมาเกือบ สอง เดือน หลายๆคนก็ได้รับเงินแล้ว แต่บางคนก็ยังติดขัดสถานะไม่ผ่าน รอตรวจสอบ ซึ่งสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จ ปัญหาหลักอาจจะเกิดจาก ห้า สาเหตุดังนี้ หนึ่ง บัญชีธนาคารถูกปิด สอง บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกิน หนึ่ง ปี สาม ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียน สี่ เลือกรับโอนเงินผ่านพร้อมเพย์แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ ห้ เข้ามาแก้ไขข้อมูลบัญชีแล้ว แต่ใส่ข้อมูลไม่ถูกต้องแนะนำให้ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์ กับเลขบัตรประชาชนสำหรับกลุ่มโอนเงินไม่สำเร็จ จะทำการโอนเงินทุกสัปดาห์ในวันอังคาร สำหรับกลุ่มที่โอนเงินไม่สำเร็จจะโอนอีกครั้งในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้ โดยโอนทุกวันอังคารนะคะ ถ้าผูกพร้อมเพย์แล้วก็รอรับเงินกันได้เลย รับรองว่าจะได้เงินกันอย่างแน่นอน ล่าสุดเตรียมเฮสามสถานะรับเงินในวันที่ สิบเอ็ด นี้ ทั้งแบบ ห้าพัน และ หนึ่งหมื่น บาท เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ สิบ ก็จะไม่สามารถทบทวนสิทธิ์ได้แล้ว คาดว่าสถานะที่ค้างอยู่อาจจะเปลี่ยนในวันที่ สิบเอ็ด นี้ สำหรับท่านที่ไม่ได้รับสิทธิ์ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ารัฐบาลจะมีนโยบายช่วยเหลือไปในแนวทางใด สำหรับวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เราไม่ทิ้งกันจะเริ่มโอนตั้งแต่ช่วงเวลา หนึ่งนาฬิกาเป็นต้นไป ผู้ที่ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบได้จากเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันและในส่วนของเวลาอัปเดตสถานะใหม่ บนเว็บไซต์จะเริ่มต้นในเวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป โดยนายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและโฆษกพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงความคืบหน้าจ่ายเงิน ห้าพัน บาท ที่เปิดให้มีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกันว่ากระทรวงการคลังจะจ่ายเงินให้กับประชาชนที่ผ่านเกณฑ์ สิบสามจุดสี่ ล้านคนภายในสัปดาห์หน้า ส่วนการพิจารณาทบทวนสิทธิ์จะให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ โดยนายอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ประชุมติดตามความคืบหน้าร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกสัปดาห์ เพื่อให้เงินถึงมือประชาชนเร็วที่สุด ขณะนี้ได้จ่ายเงินไปแล้วกว่า สิบเอ็ด ล้านคน และในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คลังจะกลับมาจ่ายเงินเยียวยาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้จะมีการโอนแบบ ห้าพัน บาท ที่โอนไม่สำเร็จจากเดือนเมษายนมาด้วย และมีสถานะที่เปลี่ยนได้รับเงินของวันที่ เก้า และ สิบ พฤษภาคมเข้ามาด้วย รวมถึงสถานะที่ได้เงินแน่นอนจากสีเขียวที่ค้างมานานและ เขียวใหม่สถานะที่พร้อมโอน สิบเอ็ด พฤษภาคม หนึ่ง ท่านได้รับสิทธิมาตรการ ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด จะขึ้น ปุ่มสีเขียว ได้รับเงินแน่นอน จะมีการโอนทั้งแบบค้างมาหลายอาทิตย์ และเปลี่ยนเป็นสีเขียวใหม่ สอง อยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขคือสีเหลือง สถานะที่พร้อมเปลี่ยนเป็นสถานะใหม่สีเขียวทั้งก่อนหน้านี้และเปลี่ยนของวันที่ เก้าถึงสิบ พฤษภาคม สาม สถานะที่โอนไม่สำเร็จมาจากเมษายนสถานะนี้จะได้ ห้าพัน บาท แต่จะมีการโอน ยี่สิบเก้า พฤษภาคมและ ยี่สิบเก้า มิถุนายนรวมได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเหมือนกัน ล่าสุดไขข้อข้องใจความหมายของสถานะตรวจสอบข้อมูลทบทวนสิทธิ์ได้เงินหรือไม่ได้เงินชัดเจน หลังจากที่รัฐบาลได้ออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยเยียวยารายละ ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน ซึ่งเริ่มเปิดให้ลงทะเบียน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม และเริ่มโอนเงินมาตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งมีผู้ได้รับสิทธิ์แล้วจำนวน สิบสามจุดสี่ ล้านคนแล้ว โดยกระทรวงการคลังได้จ่ายเงินเยียวยาไปแล้ว จำนวนกว่า สิบเอ็ด ล้านคนและจะจ่ายให้ครบ สิบสามจุดสี่ ล้านคน กรณีที่ผู้ลงทะเบียนขอทบทวนสิทธิ์ผ่าน ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม และขึ้นข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ทบทวนสิทธิ์ เกิดคำถามขึ้นว่าถ้าระบบมีข้อความแบบนี้ยังจะได้เงินหรือไม่ ทั้งนี้หากว่าประชาชนคนไหนที่ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์แล้ว ขึ้นข้อความดังกล่าว บางส่วนจะมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติม บางส่วนอาจจะไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเข้าเกณฑ์ได้รับการเยียวยา ห้าพัน บาท มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่ไม่เข้าเกณฑ์การรับสิทธิ์